สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำวันที่3มีนาคม2566นะครับแนวทางนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่1นะครับตัวรองก็คือ8นะครับเด่น1รอง8จับคู่นะครับ10 13 15 17 18 80 83 84 87แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่34นะครับ เลข3ตัวนะครับก็จะมี1 3 1 8 4 1 8 7 8 1แล้วก็1 8 1 8นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมแอดก็ขอให้เฮงปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันที่3มีนาคม2566นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ